สาม สอง หนึ่ง โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP นะครับผมและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีไฮไลท์กิจกรรมอะไรเด็ดๆเข้ามาในเซิร์ฟไทยบ้างนั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนนะครับตอนนี้เนี่ยคือถามผมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมว่าพี่หัวขาวเนี่ยจะกลับมาในสัปดาห์นี้จริงหรือเปล่านะครับผมและมันจะมาแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตัวหัวขาวกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งบอกเลยว่าเซตหัวขาวเนี่ยเป็นเซตที่หลายๆคนนะครับผมต้องการมากๆไม่ว่าจะเป็นสายฟรีนะครับผมหรือว่าสายเติมนิดนึงนะครับผมไปจนถึงสายเติมแบบเยอะๆฟูๆเลยนะครับผมก็ยังคงต้องการเซตแบ็คแคลนแบ็คแคลนนะครับผมหรือว่าเซตหัวขาวตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าทรงผมมันเนี่ยใส่กับอะไรก็เข้าครับใส่กับอะไรก็ดูแพงดูดีไปซะหมดเลยนะครับก็หัวขาวนะครับสรุปแล้วก็คือจะกลับมาภายในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาเป็นกิจกรรมหมุนแบบง่ายๆนะครับผมเขาบอกว่าจะเป็นกิจกรรมรวมพลแฟชั่นกลับมาพร้อมกับหัวขาวในตำนานนั่นเองนะครับหมุนง่ายๆในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมก็จะได้ชุดเซ็ตแบบเต็มเต็มเซตไปใส่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่จะไม่ได้มีแค่ชุดหัวขาวชุดเดียวนะครับผมจะมีทั้งหมดสิบชุดนะครับผมก็คือหมุนแบบสองเก้าเก้าทีนึงจะได้หนึ่งชุดถาวรหนึ่งชุดถาวรสุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองเขาบอกว่ามีโอกาสได้ทุกชุดเท่าเท่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็มีเซตในตำนานอย่างหัวขาวด้วยนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็รอบนี้ห้ามพลาดแล้วนะครับผมเซตหัวขาวหัวอนิเมะนะครับผมที่หลายๆคนชอบใส่บอกเลยว่าเมื่อคืนผมไปโซนเนี่ยใส่กันครึ่งค่อนเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคก็สำหรับถัดไปนะครับผมของถัดไปก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น Booyah Pass ซีซั่นที่สามนั่นเองนะครับผมซีซั่นนี้ก็เหลือระยะเวลาอยู่ที่สามสิบสามชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบวินาทีนั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็มาบ่นกับผมนะว่าพี่ทำไมผมเก็บครบแล้วส่ง อี เอ็กซ์ พี ทุกวันทำไมมันถึงไม่ถึง ร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมก็น่าจะทำระบบมาแบบใหม่แบบว่าให้ซื้อเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าซื้อเพิ่มมันก็ผมถือว่ามันก็ถูกกว่าขั้นทองที่ผ่านมานะครับหรือเปล่าน่าจะใช่ความความรู้สึกผมนะนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Booyah Pass ซีซั่นที่สามเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่ผมบอกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าผมเคยลงคลิปไปแล้วรอบนึงแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแตกต่างจากอันที่แล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลเวลหนึ่งนะครับจะมีตัวน้องแคคตัสหรือว่าคู่หูตัวใหม่เนี่ยมาอยู่ใน Premium Pass ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือสำหรับสายเติมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบตัดเย็บของชุดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีเพิ่มตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Project Q นะครับผมนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่อย่างเฟี้ยวอันนี้เป็นเจ็ดวันสำหรับเลเวลที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีสามวันเลเวลหกนะครับผมแล้วก็มีเป็นของอื่นๆนะครับผมกล่อง supply ตาล่าแผนที่เสบียงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายฟรีนะครับก็จะเป็นสิบเลเวลสิบนั่นเองนะครับเป็น Airboard ลาย Project Q ตัวนี้เลยนั่นเองก็จะเป็นธีมสีเกี่ยวกับสีฟ้าสีดำออกแบบ เอ่อธีมดูแบบไฮเทคไฮเทคนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับสายฟรีนั่นเองก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเป็น airboard ปกติเลยนะครับแล้วก็สำหรับสายเติมนะครับผมก็จะเป็น skin รถบิ๊กฟูดตัวนี้เลยนะครับสำหรับเลเวลสิบนั่นเองแต่ก็ไม่มีตัวเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็มีกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับมีแบนเนอร์สายเติมแล้วก็สายฟรีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับออกแนวแบบไซเบอร์ไซเบอร์หุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนั่นเองนะครับนี่อันนี้จะเป็นของสายฟรีนะฮะและนี่ก็จะเป็นตัว airboard นะครับผมสำหรับสายเติมนั่นเองก็จะมีเป็นตัวไฟเนี่ยสีม่วงนะครับออกมาจากตัว airboard ด้วยนะครับ airboard ตัวนี้ก็ออกแนวแบบหัวกะโหลกนะครับผมเป็นบอร์ดสีดำแล้วก็เป็นไฟสีม่วงนะครับตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นโปรไฟล์นะครับสายฟรีแล้วก็สายเติมนั่นเองนะครับสายฟรีจะเป็นแบบกะโหลกใหญ่ๆหน่อยนะครับผมสายเติมก็จะเป็นแบบกะโหลกเล็กๆดูแบบมินิมอลมินิมอลนะครับอันนี้จะเป็นเลเวลห้าสิบนะครับก็จะเป็นเซตผู้หญิงนั่นเองสำหรับสายเติมนะครับผมเซตผู้หญิงของซีซั่นนี้เนี่ยก็จะแยกได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะมีทรงผมนะครับทรงผมน่ารักมากๆเลยนะผมบอกก่อนนะครับทรงผมแบบออกแนวอมวยอมวยเลยนะครับนี่เป็นไงแล้วก็มีแว่นตามีเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับผมตัวเสื้อเนี่ยมีลายสักแถมมาให้ด้วยนะฮะอันก็จะเป็นห้าสิบขั้นนะครับผมหรือว่าเลเวลห้าสิบสำหรับสายเติมหรือว่าสายพรีเมียมนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีชิ้นส่วนตัวละครตั๋วสุ่มจำกัดวันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋ว diamond ตั๋วสุ่ม skin ปืนนะครับชิ้นส่วนคริสตัลอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมจะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สามวันแล้วก็ จะมี skin ระเบิด Project Q ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเลเวลเจ็ดสิบนะครับเลเวลเจ็ดสิบระเบิดออกมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัวขั้นนะครับผม Booyah Pass ซีซั่นที่สามเลยนั่นเองนะครับก็จะมีปกติเลยนะครับกล่องสุ่มนาฬิกา airdrop อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้จะเป็นของสายฟรีนะฮะแปดสิบขั้นนะครับผมสำหรับสายฟรีก็จะได้เป็นเจ้าตัวกล่องศพนะครับตัวนี้มาเลยนั่นเองนะครับผมเป็นกล่องศพแบบออกแนวกะโหลกแล้วก็มีเหมือนกับลำโพงเนี่ยอยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลเวลเก้าสิบนั่นเองนะครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมว่าคนน่าจะไม่ค่อยใส่กันนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูแบบใหญ่เทอะทะจนเกินไปนั่นเองนะครับก็เป็นลายหัวกะโหลกแล้วก็มีไฟสีม่วงออกมาเช่นเดียวกันนะครับเลเวลหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นเซตตัวผู้ชายแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเซตน่าจะเป็นเซตที่เราแบบได้มาหรือเปล่าเซตตัวนี้นะครับสำหรับหนึ่งร้อยขั้นสายเติมนั่นเองเอฟเฟกก็จะเยอะหน่อยนะมีทั้งตัวเสื้อตัวหัวแล้วก็ตัวรองเท้าด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวเสื้อนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับมีแบบรอยทรงรอยสักให้ด้วยนะครับนี่ตัวกางเกงนะครับรองเท้านะครับรองเท้าติดไฟโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ตัวหน้ากากนั่นเองหุยหน้ากากเท่นะผมว่าหน้ากากใส่แยกน่าจะสวยนะครับเหมือนกับหน้ากากยักษ์คาบุกิเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรงผมหมวกกันน็อกนะครับทรงผมหมวกกันน็อกนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่องโทเค็นนะครับโทเค็นในการเข้าตัวชุดตัดเย็บนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของในกล่องนะครับผมแล้วก็อยู่ในระบบตัดเย็บด้วยนั่นเองก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีแมสปิดปากเนี่ยมาด้วยนั่นเองนะครับผมแมสปิดปากเท่มากๆเลยนะผมชอบมากๆเลยนะฮะ อ๋อเซตน่าจะได้เป็นเซตตัวตัวธรรมดามากกว่านะครับผมเป็นเซตเหมือนกับสีแดงเลยแต่ว่าเป็นสีฟ้านะครับผมน่าจะเป็นเซตแรกเริ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเอฟเฟกต์ต่างๆของชุดนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยมันเหมือนมีตัวปลาไหลออกมาจากตัวชุดด้วยนะครับผมตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่าโหมังกรนะครับน่าจะเป็นมังกรซะมากกว่านะครับตัวนี้ โอเคนะครับผมแล้วก็จะมีพวก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมไปจนถึงเลเวลแล้วก็เป็นถาวรด้วยนะครับผมนะแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับจะมี skin เคียวตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นเคียวเงินนะครับมีไฟสีม่วงแล้วก็ออร่าสีฟ้าเนี่ยรอบๆเลยนะครับบอกเลยว่าเคียวตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ดูทรงแบบว่า slim มากๆเลยนะครับ slim ก็แปลว่าแบบดูผอมเพรียวนะครับผมไม่ได้อยู่ดูแบบใหญ่เทอะทะอะไรมากนั่นเองนะครับผมด้ามจับเป็นสีดำซะด้วยนะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆนะครับผมตัวตัวเคียวตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมี Ice Wall นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบขั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้สำหรับสายพรีเมียมล้วนๆเลยนะครับอันนี้จะเป็น อ่าตัว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมสำหรับเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการยืนยันมาแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Booyah Pass ซีซั่นที่สามแน่นอนจากตัวนี่เลยนะครับผมเป็นวิดีโอเปิดตัวสำหรับซีซั่นสูงซีซั่นหน้าหรือว่า Booyah Pass ซีซั่นที่สามนั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวอย่างเท่นะครับผมมีแปลงร่างนะครับหน้ากากตัวนี้ใส่แยกได้ด้วยนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะใส่แยกไม่ได้ซะอีกนะฮะโอ้โหดูแปลงร่างฮะโอ้โหผิวไหวนะครับแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จ่อหัว headshot ไปหนึ่งทีนี่ไงมังกรหรือว่าปลาไหลไฟฟ้านะครับไอชุดที่สามเนี่ยน่าจะเป็นชุดแรกที่เราได้มานะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับก็จะมีเพิ่มตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามานะครับผมวันนี้ก็จะเป็นตัวชุดนะครับนี่ที่เราจะได้มาเลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆนะครับผมใครชอบสีฟ้านะครับผมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับนี่เป็นไงเฟี้ยวป่ะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Project Q นะครับโหอย่างสวยดูเคียวอะดูเคียวโอ้โหอย่างเท่ครับ Ice Wall เวลาตั้งในเกมโอ้โห Ice Wall โคตรเท่เหมือนกันนะครับผม Ice Wall เท่มากผมบอกเลยซีซั่นหน้านะครับผมห้ามพลาดครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมไว้เจอกัน bye bye ครับจุกรู มั่ว